สวัสดีค่ะครัวคุณรุ่งนะคะ วันนี้เรามาสอนปักชำนะคะสะระแหน่นะคะ ก่อนอื่นเราก็มียอดสะระแหน่มาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ยอดสะระแหน่นะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดใบล่างนะคะ นี่นะคะสองใบล่างนะคะ ตัดถึงโคนเลยนะคะ นี่เราใช้มือเดียวนะคะเลยก็เลยช้าหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตัดถึงโคนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปักลงน้ำนะคะ แต่เราให้เขาปิ่มๆนะคะ อย่าแช่ลงน้ำมากนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปหายอดสะระแหน่ที่สูงกว่านี้นะคะ ที่เราได้มาแค่นี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดปลายล่างใบล่างสุดนะคะ2ใบนะคะ แล้วก็มีถ้วยพลาสติกนะคะ น้ำนิดหนึ่งนะคะ ให้แค่ปลายก้านสะระแหน่เนี่ยค่ะ แช่น้ำนิดเดียวก็พอค่ะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดตรงยอดนี้ค่ะ ปลายเนี่ยค่ะ ใกล้ๆใกล้ๆก้านนะคะ นี่นะคะ ตัดออกแล้วเราก็มีถ้วยพลาสติก หรืออะไรก็ได้ที่สามารถแช่น้ำได้นะคะ แช่ก้านสะระแหน่นี้นะคะ แค่ก้านนิดเดียวนะคะ โดนน้ำนิดเดียวก็พอค่ะ ประมาณไม่ถึงสัปดาห์นะคะ ก็จะออกรากมาแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คืออาทิตย์กว่านะคะ เขาก็จะสูงขึ้นแล้วก็จะมีรากเยอะขึ้นนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไอ้ที่ไม่ได้แช่น้ำนะคะ ลงดินนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาวและ Subscribe นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆก็คุณจะได้เห็นเป็นคนแรกนะคะ นี่ค่ะที่เราปักชำแล้วนะคะ ก็รอดนะคะ นี่ค่ะสะระแหน่นะคะ ที่ลงดินเลยนะคะ ก็รอดนะคะ พาไปดูอีกนะคะ นี่ก็รอดนะคะ นี่ค่ะทำไม่ยากค่ะ การขยายพันธุ์สะระแหน่นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาวและ Subscribe ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ